อยู่กับบิ๊กเตอร์ครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Rise of Apollo ครับผม Rise of Apollo ของค่าย พี จี ครับผม วันนี้เขามากับตัง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบไป เราจะเริ่มเบสกันที่เอาเต้าใดดีสิบบาทเลยเนาะตังเขามีไปปัน แม่งตังไม่ไปปันจะกลัวเฮี้ยอย่างบวกไปเลยกำสิบบาท อืม อ่าไปสาวเอ้ยสามสี่เจ็ดสิบครับผม สำหรับไม้แรกของเรา ยังไหลอ่า ถ้า combo ถ้า combo ตัวคูณจะไหลขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะคล้ายๆกัน ตั้งตึงไอ้ยังวะ เกมไอ้กัปตันนั่นน่ะ scatter สี่ตัวเด้อเกมนี้นะ อู้สองตัวมาเขาได้ลุ้นกันอยู่เขายังได้ลุ้นกันอยู่ว่ามันจะมาซีก็ ว่ามาเว้ย วันนี้มากับทุนสองเออสองอ่ะปันสองสามสิบปลายตอนนี้ขึ้นมาปันสี่แล้วครับผม กลับให้แล้วร้อยปลายกลับให้มาแล้วร้อยปลายครับผมอุ้ยพี่สั้นสั้นแห่ยังอืม มันสั้นนี่มันจะอย่างนี้เหมือนซีเน็ตมันจะรูดอ่ะ อ่าบวกอุ้ย สามร้อยปลายเลยเหรอดอกตะกี้ สำหรับใครที่ขี้ค้านรอเนาะตอนช่วงตังมันไหลนะตึ๊ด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 นะกด spacebar แม่งเลย ช่วงที่มันกำลังแจกจะไปมัวมาเสียเวลา เมามาเสียเวลาก็พอตังไหลเนาะ ช่วงกำลังแจกนี่ต้อง หายใจแห้ว ไอ้อย่างบ่ะ ไว้ ไว้อุ้ยไว้หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าตัว โอ้สวยไว้ห้าตัว อยู่ดีไว้มาเฉย อ่าก้อยหมุนไปอู้บาดเกิงว่ะดอกนี่นี่มามาซบอารมณ์ที่ไหน อ่า แต่ดีแต่ดีมันมันไหลคอมโบคืออยู่ มันมาเหมือนไอ้ บางเกมนะมันจะเป็นแบบ สล็อตแบบไม้เดียวจอดอะ ไม้ไม้ต่อไม้เนาะ แต่อันนี้นี่คือแบบมันไหลคอมโบได้คือตัวที่มันแตกอะมันก็จะมีช่องว่างเนาะแล้วอ่าไวไหมเออสวยไวต่อ ไวสองช่องครับผมอย่าแย่ก็แย่ก็แตก อย่าแย่ก็แตกเออคูณห้าเขามีคูณห้า ร้อยสอง ต่อเออร้อยสามสิบแม่งอุ้ยดอกที่ปันแปดแล้วเหรอ อืม มันมีคูณห้านี่ว่าเอ้ยดูลืมดู อืมสวย มันมีคูณห้าตอนนี้เรายังค้างที่คอมโบคูณห้า อ่าเจ็ดบาทกลายเป็นสามสิบห้าบาทอ่ะ อ่ามันต้องขึ้นอย่างนักเลยเจ็ดบาทกลายเป็นสามสิบห้าบาทอ่ะ ห้าบาทกลายเป็นสามห้าอ๋อ ไป เชี่ยดอกนี้สองพันเอส งามงาม อืม กด spacebar แม่ง เอาอย่าเมามาเสียเวลาก็พอตั้งไหล ช่วงกำลังแจกครับผมแจกเมื่อมันแจกเขาต้องกอบโกย มีซาเอาซามามีก๋วยเอาก๋วยมา เมื่อมันกำลังแจก เป็นที่ใครหูได้แม่เนี่ยมันมันจะได้กี่บาทเอ้ยแม่แม่เตะอู้ อู้แม่แม่แม่เว้ย โอ้ แค่กำลังบอกว่าใครหูได้ว่าแม่นี่มันจะกี่บาทแม่แม่เตะว่ะ อ่าพินอ่าเออ ไหลต่อ โอ้ยอ่ะคอมโบมีคอมโบมีเอาเอาลุ้นคอมโบดีกว่า อืม ถ้าถ้ามันคอมโบมันจบเนาะ เอาเบสใหม่ไม้ใหม่มันจะเริ่มที่คูณหนึ่งใหม่เหมือนเดิมนะมันมาค้างไว้ สลับโอ้ยดอกนี้คูณสามเข้าไป อืมสวยต่อต่อเออคูณสี่ โอ้มาเว้ยสามร้อย เจ็ดสิบสี่บาทผม สำหรับใครที่ใครเล่นนะผมเข้ามาเล่นด้วยกันได้ผมตามลิงก์ที่ผมละไว้ให้ได้เลย หรือว่าใครอู้กันครับผม แอดไลน์มาได้เลยครับผม แอดมาด่านี่ขอร้องอย่า ด่าในใจก็เนาะ เอดูผมเถอะ จะได้ให้อย่าง อืม เคสามตัวอ่ะคอมโบ คอมโบโอ้ยเฮีย ไป หกบาทหกบาท หกบาทแต่เขา เอาเอาคอมโบ อ่ะ สองบาท โอ้ยโอ้คูณสองมาอยู่เว้ยนึกว่าหมอมาคูณสามคูณสามมาเออสวย คูณสี่เออถึงคูณห้าแล้วถึงคูณห้าแล้ว อ่าคูณห้าโอ้ยเชี่ยตรงนี้หกร้อย มาว่ะมาว่ะสองร้อยสองห้าสวย อ่า สวยงาม ไหลไปอืมแปดร้อยหกสิบแปดบาทครับผม ดอกนี้สวยๆ อ่าวันนี้บวกกันมา อืมอะไรอย่างว่า วาย อืมถ้าวายอยู่ช่องสองช่องสามนี่จะใหญ่จะใหญ่กว่าคอมโบแน่นอนละ เพราะว่ามันมันแค่สามสามแถวเนาะนับจากซ้ายมาสามแถว คูณสองอ่าไหลไปที่คูณสามครับผมอ้าวคูณสามแตกอืมไหลไปที่คูณสี่จะสั้นหาป้อไปอย่างเงี้ยอืมคูณสี่ อ่าคูณห้าเออคูณห้าแบบแม่แล้วกันเนี่ยอะไรแต่ป้อมันอะ ปากบดีแต่ป้อเปิ้ล อืม ไหลเข้าไป ตอนนี้ตังเขาอยู่ที่ห้าพันเจ็ดร้อยครับผม อืมสี่บาทมีบายมีบายเออบอกเลยว่ามีบายคูณสามเข้าไปอ่าสวย สิบต่อเนื่องอ่าบอกเลยว่าสิบต่อเนื่องมีบายช่องที่สามกับสี่ อืม สวยครับผม โอเคดอกนี้ช่ำๆครับผม สำหรับวันนี้ บวกมา โอ้ยหกพันป่ายแล้วเว้ย เอาปอกันได้อีกก่อนดีกว่าครับผม เหมือนกับที่เคยบอกกันไว้กู้ครั้งครับผมเล่นต้องหูจักปอเนาะได้ต้องหูจักปอ สำหรับวันนี้บิ๊กเตอร์ขอลากันไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวเราไปกันเตือนหน้าผมสวัสดีครับ